สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผมเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ เอาเจ้า B21นะครับ มาเข้าร่องมันนะครับ ปรากฏว่าแข็งปุ๊กคงจะได้กลับนะครับผม <laughs> ทำงานไม่ได้เลยนะครับผม ก็อยากให้พี่น้องดูนะครับ ว่าหลายคนสอบถามกันเข้ามาว่าทำร่องยังไงห่างเท่าไหร่ปั่นยังไงนะครับ ก็เอาเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะแต่จะไม่ได้ปั่นให้ดูนะครับ เพราะว่ามันแข็ง เดี๋ยวโรตารี่พังนะครับ ดูแล้วมันโคตรแข็งเลยนะครับ อ่ะอันที่ผมปั่นมาร่องหนึ่งสองร่องเนี่ยดูจากนี้นะฮะก็คือเราแปลงนี้ผมทำเม็ด 40นะครับ นี่เม็ด40เห็นไหม เม็ด40มันก็จะเป็น โรตารี่มันจะไม่ปาดเข้าร่อง เยอะเกินไปนะครับ เวลา เราสาดกบนะครับ มันก็จะเป็นคูอ้วนพอดีนะครับ แต่นี้มันดินแข็งนะครับ แข็งจริงนะครับนี่ แข็งอย่างนี้เลย มันไม่เข้าเลยนะครับอย่างมันปั่นไม่ได้เลยนะครับ ปั่นไม่ได้ ผมก็จะรอฝนนะครับ ถ้าสมมติว่าฝนตกเนี่ย ผมจะออกมาทำเลยนะครับ ก็คือรอฝนแหละ ก็อาจจะจ้างคนงาน มาเอาหญ้าออกจากต้นมันนะครับ จ้างคนงานมานะครับ นี่ฮะ ร่องของเขาคือจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ปั่นนะครับ เม็ด40นะครับ ประมาณเม็ด40นะครับ แปลงนี้ อันนี้มันจะแคบเกินนะครับทำให้มันเบียดต้นแล้วก็เวลาสาดเวลาอะไรเงี้ยทำให้ร่องมันค่อนข้างเล็กกว่าจะแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ผมดูแล้วว่า เม็ด40น่าจะพอดีนะครับ เห็นไหม เนี่ยรถเข้าไป ล้อรถนะครับล้อรถมันก็จะลงคูร่องมันทำให้ไม่ไปกระทบกับคูมัน ไม่ปาดคูมันนะครับ เอาง่ายๆเนาะ ข้างนี้เหมือนกันนะครับ ประมาณเมตร40โรตารี่นี่มันยาวประมาณ80เซน85เซนอะไรนี่ประมาณนี้แหละ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันกว้าง90เซนนะครับ มันก็รวมนั่นรวมนี่ก็อยู่ประมาณ90เซน90ไม่เกิน95เซนหรอครับ90เซนนะครับ เหลือฝั่งนี้ก็เหลือฝั่งละคืบละประมาณ10เซน10เซน คืบกว่าๆได้นะครับ ประมาณเมตร40นี่พอดีเลย ก็อาจจะไม่ถึงเมตร40ดีนะครับ ก็ตีไปสักเมตร40นะครับอย่าต่ำกว่านี้เลยฮะ ถ้าต่ำกว่านี้ มันถือว่ายังไง มันเบียดร่องเกินไป เบียดร่องแล้วทำงานยากนะครับ อย่างเงี้ยพอดีฮะ เห็นไหมรถเข้าไปพอดี แต่เผอิญดินมันแข็งครับ ดินมันแข็งก็เลย โอ้ไม่ได้เลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ก็ต้องรอฟ้าฝนอย่างเดียวครับ ก็จะไปถ่ายทำที่แปลงหลังบ้านให้ดูนะครับ แปลงหลังบ้านมันเป็นแปลงนานะครับ แปลงนาเนี่ยมันก็ดินนุ่มอยู่ มันก็จะพอปั่นได้ อันนี้มันเป็นไร่นะครับ ในไร่มันแข็งนะครับ ขนาดฝนตก อาทิตย์ก่อนนะครับเนี่ย เผลอแป๊บเดียวแห้งปึ๊กเลยแข็งปุ๊กเลยนะครับ แต่ถ้าไถพอได้นะครับจะ ถ้าเป็นงานไถนะไถก็สาดเก็บหญ้าก็พอได้แต่เป็นงานปั่นเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะครับโรตารี่จะหักนะครับ เสียวโรตารี่หักแข็งจริงๆครับพี่น้อง ในร่องของเขานี่ครับ ผมก็จะปล่อยทิ้งอย่างนี้แหละ ถ้าฝนมาผมก็จะปั่นจะให้คนงานเนี่ย มาเข้าแปลงก็คือเก็บบนสันร่องนะครับเก็บสันร่องถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาปั่นเสร็จก็จะไถสาดกบนะครับ ก็น่าจะได้อยู่เพราะว่ามันก็เกิดขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะ ได้อยู่นะครับเนาะ ก็ภาวนาให้ฝนตกสักหน่อยนะครับผม <laughs> ตกไม่ตกไม่รู้นะครับถ้าไม่ตกในแย่เลยนะครับปั่นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย นะครับทำอะไรไม่ได้สาดก็ไม่ได้ไม่ผ่านก็ไม่เข้าหรอกครับ เนี่ยถ้าปั่นแล้วมันจะเป็นคุยอย่างเงี้ยแต่ถ้าฝนตกเนี่ยมันจะนิ่มทำให้ปาดกินร่องลงร่องได้ครับ ผมพลาดครับผมพลาดก็คือ ไม่ได้มาปั่นตอนที่ฝนตก2 อาทิตย์ที่แล้วพอดีติดธุระ ประชุมงานประจำนะครับพี่น้อง ก็เลย เรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับมาเข้าไร่ตอนที่ตัวเองว่าง ก็ นะครับแนะนำมือใหม่แล้วกันใครที่ทำไร่เนาะต้องมีเวลาให้เขานะครับก็คือฟ้าฝนนะครับถ้าฟ้าฝนมาเนี่ย ทำรุ่นมันเนี่ย ทำได้ทำเลยนะครับอย่าไปรอนะครับแบบผมเนี่ยเห็นไหม เรียบร้อยนะครับพอดีผมมีงานประจำมันก็ไม่ได้ทำ แบบ ไล่แบบจ๋าเลยนะครับผม แต่ก็ทำทิ้งไว้ เกือบ40 ไร่ครับ40 ไร่30 กว่าไร่40 ไร่นั่นแหละ ก็เลยแปลงนี้เป็นแปลง รู้เลย ว่าเราต้องปรับปรุงยังไงเวลาเรื่องเวลานะครับ หนึ่งเวลาการปลูกเวลาการทำรุ่นมันปั่นมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ เอานะครับผมก็อยากให้ FC ดูนะครับว่าใครที่สอบถามกันเข้ามาว่าทำร่องยังไงยังไงยังไงนะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ พูดถึงหญ้าเนี่ยมันกำลังปั่นนะครับมันกำลังปั่นพอดีเลยถ้าปั่นปุ๊บเนี่ย ปั่นเสร็จนะครับอาทิตย์หน้าเรามาสาดกบเนี่ย มันโอเคแต่นี่ดินมันแข็งนะครับ ดินมันแข็งเราก็เลยต้องจำเป็นต้องคล้ายๆเสียเงินจ้างคนงานนะครับจ้างคนงานทำเข้าไร่นะครับผมนี่แหละ ผลเสียนะครับ แต่เนี่ยมันกำลังพอดีทำรุ่นมันเลยแต่เผอิญฝนไม่ตกนะครับเดี๋ยวจะลางานมาอยู่ดอกถ้าฝนตกเนาะ <laughs> เพราะมันไม่ได้ครับถ้าปล่อยทิ้งอย่างเงี้ยมันต้องปั่นไว้ปั่นพอดินนุ่มนะครับต่อให้มันแห้งอย่างเงี้ยแล้วก็มีดินตรงร่องกลางไถสาดกบใส่ปุ๋ยได้นะครับแต่อันนี้มันปั่นไม่ได้ไถมันก็จะไถไม่ได้นะครับมันแข็งมันรถมันเล็กเนาะอย่างนี้นะครับผม มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแต่ถ้าเป็นรถ ใหญ่เข้าร่องมันก็จะเข้าได้เพราะมีน้ำหนักเยอะ แต่ผม ไม่ได้เอารถใหญ่เข้าร่องนะครับ มันจะติดตรงนี้แหละติดต้นมันนะมันสูงแล้วนะครับ ขี้เกียจถอดผานถอดอะไรนะครับ ก็รอระยะเวลานะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างคนงานสัก2 วันก็น่าจะเสร็จแล้ว มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทำไว้นะครับ นี่รุ่นพี่ก็สุดยอดนะครับ แตกแขนงโอ้โหใหญ่มาก2 เมตรนะครับผมต้นสูงๆนี่2 เมตร ต้น เฉลี่ยนะเมตร 20ขึ้นนะครับ ถึงเมตร 50ขึ้นแล้ว รุ่นพี่รุ่นใหญ่นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ทำไว้นะครับ ดีกว่าเราปล่อยเวลาทิ้งนะครับผมเนาะ เอาแนะนำกันด้วยนะครับ FC นะครับผม ใครมีสภาพแปลงงานอย่างนี้ทำยังไง <laughs> ส่วนผมกลับนะครับ <laughs> ไม่ได้หรอกพังแน่นอนโรตารี่ตอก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 เลย ดินโคตรแข็งอ่ะ อ่ะสวัสดีครับผมสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ